สัพเพเจตกาสกิจาอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุเฮงเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขตาเปียวเลย สาธุสาธุโอ้โตโชคดีน่าจะได้สองปีใหม่
หยิบบาทน้ำมันต์ให้หล่ะ
ได้สองปีใหม่
หยิบบาทน้ำมันต์ให้เอาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้หลวงปู่ให้ทวดให้ให้ทวดให้ทวดทำ
สาธุสาธุสาธุ
คุณคุณผู้หญิงขยับมาอีกหน่อย
นี่คุณหมอ อ่าแม่แม่
สาธุสาธุสาธุผมน้ำมนต์แล้วปีใหม่ผมก่อนเพื่อนเลย สาธุสาธุสาธุ
ได้เร็ว ครับก่อนครับครับก่อน
อ้าวคำคุณคำคุณครับผมอ่าสมบูรณ์แล้ว
ครับครับ
อันนี้อยู่ในท้องอีกผู้หนึงนี่
เอาแอมแอมแอมทำมา
หมอ
เอาผู้แม่นี่ได้อีกผู้หนึงนี่อยู่ในท้องนี่
โอ้ ได้ ได้สองกษัตริย์แล้ววันนี้
ได้เอาเอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยขยับมาหน่อย
ขยับขขขยับมาใกล้ๆหลวงพ่อนิดนึงครับคุณ
แอม
หลวงพ่อว่าหาเงินมาเฮ็ดหนังสืออีกเด้อว่าซั่น
สาธุเออหนังสือ
แอม
แม่นบ่วะ
หนึ่งพ่อพิมพ์หนังสือเด้ออันนี้ของคุณหมอ
ไอ้ซื้อข้างหลังนี่
คุณหมอสองคนสามคน
อ่าไปเอาเอาพ่อมาเนี่ยเพราะว่าอยู่ในท้องอีกผู้หนึงอาจารย์นี่
ใส่หนังสือให้ เออ สาธุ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 โอ้เจตาสุจาอายุวันโนสุขังภะลาคำคุณคำคูณมาช่วยกันค้ำคูณให้ครอบครัวคุณหมอสุขภาพแข็งแรงนะ ตัวเล็กก็อนาวินสีสัง ตาเปียวเลย
พ่อ พ่อรับน้ำมันต์หรอบ่พ่อ
รับไปแล้ว รับแล้วพันอย่างนี้แล้ว สาธุสาธุสาธุโมทนาบุญ
อันนี้อันนี้
หามาสารหนังสือ.